สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี FC YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้มาดูแมคโครหน่อยครับ แมคโครคันใหม่ป้ายแดงจากฟาร์มพรประเสริฐนะครับ วันนี้เจ้ามาร์คเทนนะครับ มาร์คเทน SK 200 ครับผม กำลังเคลียร์ลิงพื้นที่ นี่ครับ เป็นรถขุดของเสี่ยยอดครับ คันนี้ เรียกว่าออกมาใหม่เลยทีเดียวนะครับคันนี้ เป็นรุ่น 10 นะครับ รุ่น 10 สุดจัดเลยครับ สุดจัดเลยคันนี้ คนขับอาจารย์ก๋อยครับ อาจารย์ก๋อย ประสบการณ์หลายสิบปีครับ อาจารย์ก๋อย นี่ครับ ขุดตอยูคาครับผม ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ตอยูคาเลย เรื่องของความหนืด เรื่องของความเหนียวนี่ ตอยูคาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เนี่ย KOBELCO SK200 ครับผม สวยงามครับผม ขุมพลังนี่เหลือๆ ครับผม เป็นรถขุดยอดฮิตยอดนิยมครับผม หลายคนก็ใฝ่ฝันอยากจะได้มาครอบครองนะครับ โกเบโก้ มาในโทนสีฟ้าๆ ครับ เรียกว่าสีโกเบครับ สีโกเบ คันนี้นี่เสี่ยยอดออกใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเครื่องยนต์ของอะไรครับ ท่านใดทราบก็เม้นต์กันด้วยนะครับ มาเจอโดยไม่ได้ตั้งใจครับ เพราะว่าแต่ก็รู้จักกันอยู่ครับนะ เสี่ยยอด ถ้าเพื่อนๆ เคยได้ชมคลิปช่วงที่กู้แมคโครที่ตกคลองครับนะ เถ้าแก่ที่ควบคุมงานครับ เสี่ยยอด เถ้าแก่ที่ควบคุมงานก็นี่แหละครับ เจ้าของแมคโครครับ เจ้าของฟาร์มพรประเสริฐครับผม พื้นที่ที่เคลียร์ลิงอยู่ครับเป็นพื้นที่ที่จะ สร้างเป็น ร้านค้านะครับร้านค้าวัสดุก่อสร้างครับอิฐหินปูนทราย จำนวน2งานด้วยกันนะครับนะ2งาน เรียกว่า อลังการเลยทีเดียวครับ ดูครับดูครับดูตอยูคานี่นะไม่ธรรมดานะ โอเบ200นี่เอาแทบจะไม่อยู่ครับ โอ้โห ดูบุ้งกีครับ โอ้ จัดเลยครับ นู่นนะนั่นนะโอ้ไม่ธรรมดานะยูคาเนาะ รากแก้วนี่ลึกเลยครับ เอา200นี่ไม่อยู่เลยครับนี่ ถึงกับกระดกก้นเลยครับ เรียกว่าธรรมดากันนะ ดูครับ โอ้เสียวุฒิ บินเหรอเดี๋ยว เอาเจ้ายักษ์ก็มาแล้วครับ ฮะ อะไร อะไรเหรอพี่ ฮะ จะไปซื้อน้ำมันอ๋อ โอ้ยรถจอดขวางทาง จะไปเติมน้ำมันครับรถจอดขวางทาง
นี่ออกแอบนะครับรถเขาจะออก
เขาจะไปซื้อน้ำมัน
เติมน้ำมัน
นี่ครับ โอ้ งัด ยูคาได้ หายไปในพริบตามกันนะครับเนี่ย ดูครับ ขนาดบุ้งกีนี่ ไม่มีท่อประปานะ ฮะ นี่ครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube กันด้วยครับ วันนี้ถ่ายเจ้าโคเบครับ รุ่น10ครับรุ่น10รุ่นโลกครับเจ้าโลกนะ SK 200นะครับ ดูครับ ขับโดยอาจารย์ก๋อยครับอาจารย์ก๋อย ขอบคุณไปยัง เฮียด้วยครับเฮียยอดครับ ก็ได้ถ่ายคลิปนี้ให้ FC ได้ดูชมกันนะครับ มาดูว่า เจ้าโกเบคันนี้นี่จะ สุดจัดขนาดไหนครับผม มางัดไอ้ยูคานี่เรียกว่าถอนรากถอนโคนเลยทีเดียวฮะ
ตาร์ทไม่ติดเลย ดับสตาร์ทไม่ติดเลย
อ้าว สตาร์ทไม่ติด
เหมือนเดิม เปลี่ยน
<laughs> ต้องไมโครกระตุกบ่ ดีครับลูกพี่เราก็มาแล้วครับ อันนี้เครื่องอะไรพี่ ถ้ารุ่น10อะ
JO5E
เลอ 5E โอ้ JO 5E นี่มันกี่สูบ4สูบบ่
ซีซู
4สูบความเร็วครับ
ของเร็ว
ลูกพี่เราก็ ไหลแล้วครับ <laughs> เสียยอดออกใหม่ป้ายแดงคันนี้
อันนี้ไม่เกะกล่อง
ครับ ใหม่แกะกล่อง
นี่นะงานใหม่ของเราครับ
นี่แหละจะถมนี่แหละ หน้างานใหม่ครับ
ท่านเก่า เจ้ามาร์คเทนนะครับกำลังเคลียริ่งครับตอยูคาออก
มาร์คเทน
ประมาณหนึ่งงานหรอ
JO ฮะ
หนึ่งงานหรอ
สองงาน
สองงาน
ครับ
สองงาน ประมาณเท่าไหร่100 เที่ยว
เราจะร้อยเที่ยว
100 กว่าเที่ยว
ครับ แหมดูจะขับง่ายไหม
ฮะ
ไม่ยังไม่ได้แกะหรือเปล่าอะไรอะ
เฮ้ยไม่ใหม่แกะหรอ
ฮะ
ไม่รู้ผีป่ะใช้เลย
แกออกได้หลายปีแล้วคันนี้
ฮะ
ออกหลายปีแล้วแหละ แต่ออกใหม่
อันนี้รถของบริษัทเขาเลยป่ะ
ครับ
เจ้าของที่เลย
ของเจ้าของที่ เอามาดูรถดำบ้างตอนนี้ก็จอดครับ เนื่องจากว่า <laughs> สตาร์ทไม่ติดครับต้อง เอารถไถมากระตุกหน่อย ต้องกระตุกไหมพี่หรือว่าแค่ขยับ
แค่ขยับนิดเดียว
แค่ขยับหน่อยครับ
รถผมตอนนี้ก็ สตาร์ทไม่ติดครับ
ครับ ดินด่วนนี่เริ่มงานแต่เช้าเลยครับ
นี่ครับ ผมบอกตัวเกียร์3แล้วมันดับ สตาร์ทไม่ติด
ออกโดเกสามดับก็สตาร์ทไม่ติดเลยครับเจ้ายักษ์ เอาชมกันต่อครับ โอเคคันนี้ก็ โรลเลอร์กี่ลูกนี่ โรลเลอร์7ลูกครับ carrier 2ช่วงล่างนี่ โอ้ ยูคาเนี่ยไม่ธรรมดานะยูคาเนี่ย เอามาให้ชมครับผม
เอาแล้วพวกตอเขาเอาไว้ไหนอ่ะ
น่าจะเอาขึ้น น่าจะเก็บต่อมั้งดู
เอ๊ะทำไงจะกระตุกได้อะ
ก็ให้ เขากระตุก
ไม่โทรนะ เดี๋ยวให้มาทำงานด้วย
นี่ครับผม ครับ
เดี๋ยวสงสัยต้องให้มาร์คเทนเลยกระตุกให้ครับ
<laughs> โอ้ยูคา แค่นี้ครับยังเอาไม่อยู่ครับเราจะต้องขุดข้างก่อน
ตอตรงนี้หลายปียังเสีย
หลายปีแล้ว ตัดหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้เอายากเลย
ดีครับ มักเทนมักเทน
จะได้2 เที่ยว
แหม
เรียนมีกุญแจไหม
ฮะ กุญแจ ไม่มีเลย ถอดแบตออกเหรอ
ว่าจะลองถอดแบบ
อ๋อ
ครับทำได้
เอาครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมกับเจ้ารถขุด Mark Ten ครับ KOBELCO SK200 ครับ คันนี้เป็นคันใหม่ป้ายแดงของฟาร์มพรประเสริฐเลยครับผม เป็นรถขุดของเฮียยอดครับเฮียยอด คันนี้แหละครับเฮียยอดนี่มีรถขุดหลายคันนะครับ ล่าสุดนี่เห็นได้ข่าวว่าออกฮิตาชิมาใหม่ด้วยครับ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป ถ่ายมาให้พี่น้องได้ดูครับผม ก็ อำลากันไปเท่านี้ครับผมติดตามคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ